สวัสดีจ้า เทศกาลเห็ดยังไม่หมดนะคะ วันนี้ครัวบ้านแม่จะมาทำน้ำพริกเห็ดหล่มหรือน้ำพริกเห็ดไคร้กันนะจ๊ะ มาเริ่มทำกันเลยจ้า ใส่เกลือลงไป กระเทียมไทย กระเทียมจีน แล้วก็หอมแดงนะคะ กระเทียมจีนกับหอมแดงแม่จะเอาไปย่างเอาไปเผาก่อนนะคะ แล้วก็โขลกเลยจ้า โขลกให้ละเอียดให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกหนุ่มย่าง หรือพริกหนุ่มจี่ คนเหนือเรียกพริกหนุ่มจี่ ก็เอาโขลกเข้าไปให้เข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะนำเห็ดลมหรือเห็ดไคร้ลงไปตำโขลกเลยให้เข้ากันเลยจ้ะ เห็ดเราจะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ หรือบางที่เขาก็จะไปห่อใบตองแล้วทำการย่างไฟให้มันหอม เสร็จแล้วค่อยเอามาตำทำเป็นน้ำพริกกันนะคะ น้ำพริกเห็ดไคร้ เคล็ดลับความอร่อยเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะ ทุกคน เคลงเคลง แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำพริก อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อย อ่า ใส่เข้าไปเลยค่ะ นะฮะ แล้วก็คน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  เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงนัว ก็ใส่เข้าไปเลย ก็ปรุงได้ตามชอบชิมแล้วก็ปรุงได้เลยนะคะ อ่า โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมผักชีนะจ้า เพื่อความหอมและหน้าตาน่าทานนะคะ น้ำพริกเห็ดหล่มหรือน้ำพริกเห็ดไคร้เนี่ยกินกับแตงกวาสดหรือ อ่า หน่อไม้ต้ม อร่อยมากๆเลยนะคะ